สวัสดีค่ะ Hello Denmark ซีซั่นสองค่ะ รายการที่จะพาไปดูเดนมาร์กโคเปนเฮเกนดูที่ท่องเที่ยวร้านอาหาร วัฒนธรรมต่างๆที่เดนมาร์กนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ชินนี่กับพี่ดีจะมาเล่าเรื่องของย้ายบ้านกลับไทยค่ะ
ค่ะ
อืม ย้ายกลับบ้านนั่นเอง มันอาจต้องเล่าก่อน ปกติแล้วอะ <laughs> เราจะพูดแต่ย้ายจากที่ที่ไทย
ไทย มา
มาต่างประเทศ แต่คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า คือตอนนี้เดนมาร์กมีกฎหมายที่คนที่อยู่ที่เดนมาร์กเนี่ย เขาสามารถที่จะ ถ้าเขาอยากจะย้ายกลับไปประเทศต้นทางเขาอะ หรือประเทศไทยเนี่ย เขาสามารถที่จะไปมีมี benefit ต่างๆ อันดับแรก เอ่อ เขาจะได้ benefit อะไรหรือประโยชน์อะไรจากการที่เขาจะย้ายถิ่นฐานจากที่เขามาอยู่ที่เดนมาร์กเป็นเวลานานเนี่ย กลับไปที่ไทยบ้าง แล้วเขาจะทำไงได้บ้างคะพี่ดี
ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ คนที่จะขอได้เนี่ย คือต้องมีอายุสิ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ
ห้าสิบห้าปี up โอเค
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็มี เอ่อ เขาเรียก อืม เขาเรียก เอ่อ เอ่อ พิเศษ ก็คืออายุ ห้าสิบ เนี่ย คุณเริ่มขอได้แล้ว
อืม
จากปกติเนี่ย ห้าสิบห้า นะคะ ก็ แล้วก็ต้องอยู่เดนมาร์กอย่างน้อยนะคะ สี่ หรือ ห้า ปี
ใช่ แล้วต้องมีเขาเรียกว่าใบอยู่ถาวรด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วคนที่ ที่ ที่จะได้ เอ่อ เอ่อ ขอเนี่ยนะคะ จะได้ประโยชน์ก็คือ
อืม
คุณก็จะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ก็คือเป็น สอง ก้อนนะคะ ก็คือก้อนที่ หนึ่ง คุณก็จะได้ เอ่อ ประมาณ แปดหมื่น กว่าโครนนะคะ แปดหมื่น
สี่แสนบาท
ใช่
อืม
ก็
เป็นก้อนใหญ่เลย
จำนวน ใช่ค่ะ
อืม
ก็ แล้วเสร็จแล้วก็ ลองไป สามารถลองไปอยู่ที่ ที่เมืองไทยได้ หนึ่ง ปี
ลองไปอยู่คือ คือถ้าไม่ชอบกลับมาเหรอ
ใช่ แต่ใช่ค่ะ
เหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณ กลับมาเนี่ย คุณต้องใช้หนี้ กลับมาใช้หนี้ที่เงินที่คุณได้ไปนะคะ
อ๋อ คือถ้าจะย้ายกลับได้ พี อาร์ Citizen หรืออะไรก็ตาม เอ่อ permanent เอ่อ work permit ที่นี่แล้วอ่ะอยากย้ายกลับเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปเลย เอ่อ สี่แสนบาท
ใช่
แล้วไปอยู่หนึ่งปี ภายในหนึ่งปีไม่ชอบอยากย้ายกลับ กลับมาได้ยังได้ พี อาร์ เหมือนเดิมด้วยใช่ไหมแต่เอาเงิน
ใช่ค่ะ
สี่แสนบาทอะคืนมาด้วย
คืน
<laughs> โอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ แล้วก็หลังจาก แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ เอ่อ ตัดสินใจไปอยู่แน่นอน ไปลองอยู่แล้ว หนึ่ง ปี คุณจะ คุณอยู่ได้ หนึ่งปี
อืม
คุณไม่กลับมา คุณก็จะได้เงินก้อนที่ สอง
ก้อนที่สองเท่าไหร่
ใช่ อีกประมาณ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ ตอนแรกจ่ายก่อน ห้าหมื่นหกพัน โครนนะคะ แล้วก็มาได้อีก หมื่นเจ็ดพัน โครน
แล้ว เออ ก้อนก้อน
และ
ก้อนแรกเท่าไรนะ
ก้อนที่สอง ก้า ก้อนที่หนึ่งเนี่ย
อ๋อก้อน ท อันนี้คือก้อนที่ สอง ที่พูด โอเค
ใช่แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะได้เป็นเงินเดือน เงินเดือนทุกเดือนนะคะ
เออ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขา รัฐบาลเขาก็จะมากำหนดอีกว่า เอามาคำนวณว่า คุณเคยทำงานมากี่ปี คุณเสียภาษีมานานมากแค่ไหน
อาๆ
มันก็จะมีกฎระเบียบ หรือว่าข้อคำนวณของเขานะคะก็เขาก็จะตีมาว่าคุณได้เดือนละเท่าไร
อืม
สองพันสามพัน โครน อะไรอย่างงี้ก็ได้
นิด ๆหน่อย ๆ
ได้ใช่
คือเหมือนกับเขาอยากจะให้กลับไปเกษียณ Early Retire ที่ไทย
ใช่ใช่
ประเทศต้นทางอะ ใช่ไหม
ใช่ แล้วสำหรับคนที่เป็น
เออ
เป็นโรคประจำตัว หรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะให้คุณไป ส ลองดูที่ประเทศต้นทางของคุณน่ะ
เออ
ว่ามียาอะไรที่มัน มัน มัน มันชนิดเดียวกันกับที่คุณใช้ที่เดนมาร์ก
เออ
ก็คุณก็ต้องไปใช้ที่นั่น
เออ
แล้วก็เขาก็จะมีให้ไปเบิก เบิกค่ายา ค่าอะไร
อ๋อคือช่วยเหลือด้านสุขภาพด้วยถ้าต้องใช้ยาจำเป็นอะไรตรงนั้น
ใช่ใช่ แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้ว่าตลอดชีวิตนะคะ แค่ช่วง
เท่าไร
หนึ่ง ปีค่ะ
หนึ่ง ปีแรก
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นคุณ
อ๋อก็ช่วง settle down
ใช่ นอกนั้นคุณก็ต้องไป
คือพูดง่าย ๆหนึ่ง
นั่นเอง
ปีแรกเนี่ยมีการช่วยเหลือ
เหลือทุก
ทุกอย่าง
อาใช่
มีเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
พออยู่ไป หนึ่ง ปีปุ๊บ ก็คือนั่นแหละ settle down ได้แล้ว
ค่ะ
ก็ได้เงินก้อนที่ สองแล้วก็
สองใช่
แล้วได้เงินเดือนต่อไปด้วยเปล่า?
ใช่ค่ะ เราก็ได้เงินเดือนไปตลอดชีวิต
เรื่อยๆ โอเค
อย่างที่บอกอะ เขาก็จะคำนวณว่าคุณจะได้เท่าไร
อืม ๆ
แล้วคนที่จะย้ายไปเนี่ย คุณไม่สามารถกลับ มาที่เดนมาร์กได้แล้ว ถ้าคุณแต่งงาน จดทะเบียนสมรส คุณจะต้องหย่า
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นคุณก็
<chuckles> ก็จะมีพ
กับอ้าง
สมบัติผูกมัด
อ่าคุณก็จะไม่
อ้างกันกลับมาได้ด้วย
อ้างกันกลับมาได้
อา
แล้วส
แต่มาเที่ยวได้นะ
มาเที่ยวได้ค่ะมาเที่ยวได้
อาแต่ถ้าจะมาอยู่เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ คุณจะไม่สามารถมาขอ ซี พี อาร์ Number ได้อีกแล้ว ก็คือไม่สามารถมาขอเลขประจำตัวได้อีกแล้ว
ไม่ได้เลยเหรอ คือชีวิตนี้ไม่สามารถมาทำงานที่เดนมาร์ก
ไม่ได้เลยค่ะ
มาอยู่
ไม่ได้ค่ะ มาได้แค่เที่ยวครั้งละสามเดือน
อา ถ้าเกิดมีมีคนจ้างงานก็มาไม่ได้ด้วยเหรอ?
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวเหรอ เหมือนตัดขาดจากชีวิตกันไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาทำอย่างงี้ทำไมอะพี่ดี
ก็เพื่อที่
<chuckles>
ก็อย่า ย เอ่อ เขาก็อาจจะลด ลดจำนวนประชากรด้วย แล้วก็
ลดจำนวนประชากรที่เป็น permanent resident ที่อายุเยอะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาต้องการจะลด
ใช่
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ ก็รู้ เขาก็ยู รู้อยู่ว่าคนไทยต้องการกลับไป ไปบ้าน บ้านกลับบ้านเนาะ
เออ เออ
ก็ประมาณนั้น
ก็คือเทียบนะ ก็เหมือนกับว่า ถ้าเกิดคนที่อายุ ห้าสิบ เท่าไรห้า
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า อัป ที่ได้เป็น
อะฮะ
permanent resident ที่นี่แล้วเนี่ย ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
รัฐเดนมาร์กจะต้องสูญเสียเงินทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาล
อะฮะ ใช่
สวัสดิการต่างๆนู่นนี่นั่นในอนาคตที่เขาอาจจะเกษียณมากกว่านี้เมื่อเขาอายุมากกว่านี้เขาอาจจะต้อง
ต่าง อะฮะ ค่ะ ใช่ แล้วก็
ได้รับเงินมากกว่านี้ เมื่ออยู่ที่นี่ใช่เปล่า
ใช่แล้วเขาก็ต้องใช้บุคลากรที่จะดูแล เพราะที่นี่ต้องดูแลคนป่วย
เออ เออ เออ
เอ๊ยคน คนแก่คนเฒ่าอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็ลด
โอเคเออ
ๆ ๆ จำนวนไป
เออก็เหมือนกับความที่เป็นรัฐสวัสดิการที่เขาต้องดูแลคนคนแก่ที่เป็นคนต่างชาติในอนาคตอะ
ใช่ค่ะ ใช่
เขาก็เลยเลือก option เนี้ย เผื่อว่าคุณอยากจะกลับ
กลับมาใช่
บ้านของคุณ กลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บ้าน
แล้วสำหรับคนที่อายุ ส ห้าสิบ ยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบ เนี่ย คุณจะขอเนี่ย คุณขอได้
แล้ว
แล้วเขาจะให้ทุนคุณไป หนึ่ง ก้อนประมาณ หมื่น หมื่นกว่า หมื่นกว่าโครน
ก็ ห้าหมื่นหกหมื่น บาท
ใช่ เพื่อที่จะ แล้วคุณก็ไป
ทำกิจการนู่นนี่นั่นเออ
ตั้งกิจการเล็ก ๆใช่ใช่
เหมือนกับ เออ คือฉันอยากจะลดภาระ ในการที่จะ อ่า เลี้ยงดูประชาชนหรือเปล่า ก็เลยแบบ เออ จะ จะไล่กลับประเทศก็ ก็ ก็ใช่เรื่อง
ก็ออืม
ก็แบบ นี่นะมี option แบบนี้นะ
ใช
มีเงิน่ขวัญถุงนะ
ใช
แล้วก็เอากลับไปประเทศใช่ไหม
่
อะไรแบบนี้
อืม
อา
แล้วก็สำหรับเด็กนะคะ เด็กที่ติดแม่มา
เออ
เออ ใช่ไหม เด็กที่ติดแม่มาเนี่ย ก็มีให้นะ แต่ว่าให้แค่ปีเดียว
คือติดแม่กลับไปไทย
ใช่
อ๋อ
ไปโรงเรียน ค่าเล่าเรียน อะไรเนี่ย ก็ออกให้ปีหนึ่ง
อืม โอเค ก็ ก็ ก็ช่วยหลายอย่างอะค่ะ
ก็ช่วยหลายอย่างค่ะ
อา แล้วพี่ดีว่า target group ที่เป็นคนไทยที่พี่ดีเห็นเนี่ย ที่เขาจะใช้ option เนี้ย พี่ดีว่าเขาจะใช้ไหม พอเห็นไหมว่าจะมีคนที่เป็นคนไทยไปใช้ ไปใช้ option นี้กลับ ย้ายกลับไทยเปล่า?
จากที่พี่ดิไปประชุมมานะคะก็เห็นหลายคนนะสนใจ
เออ เออ
สนใจเพราะว่าอยากจะแบบไปตายที่บ้าน อยากจะไปอยู่กับลูกหลาน อะไรเงี้ยแต่จริง
เออ
ๆ แล้ว ก็ ก็ ก็เห็นแต่ว่าแค่มา มาฟังเฉย ๆ <chuckles> มาฟังเพื่อเป็นความรู้ว่า ถ้าเกิดกลับไปแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรนะคะ
อา อา โอเคค่ะ
ก็ประมาณนั้น
อา ให้พี่ดีเขาไปรับแขกก่อนไหมคะ สรุปแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของเอ่อการย้ายกลับบ้านเนี่ย
หาย
ดิฉันน่ะไม่แน่ใจนะคะว่า เอ่อ <chuckles> เขาเรียกว่าต่อให้คุณจะใช้ option เนี้ย เมื่อคุณย้ายกลับไปบ้านที่ไทยในสภาพที่เป็นแบบเนี้ย ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเงินก้อนถุงที่เขาให้มาเนี่ยมันจะคุ้มทุนกับการไปอยู่ในสภาพประเทศไทยที่เป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ในรัฐสวัสดิการที่เดนมาร์กเขาก็มี option นี้ให้เท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ติดตามรายการ อ่า Hello Denmark ได้นะคะ กับใน episode อื่นๆนะคะ จะมาพูดคุยกับกินอยู่ใช้ชีวิตที่เดนมาร์กได้นะคะ ได้ทั้ง YouTube Facebook ของ The Forward นะคะ The Forward ที เอช นะคะ ติดตามค่ะ